เป็นภาพหาชมยากนะคะ มาให้ดูแทนความคิดถึงสำหรับใครที่รักและคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีนะคะ ในภาพเคลื่อนไหวนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นปีเดียวที่ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ ท่านได้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์นะคะ และในวันนั้นคือวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ ซึ่งตอนนั้นได้ดำรงตำแหน่งในพระวรชายาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในตอนนี้นะคะ ท่านได้ทรงไปเป็นประธานในการเดินเดินเฉลิมฉลองพระเกียรติให้กับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ หรือว่าพ่อหลวงนะคะ ในวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะคะ เดินเฉลิมฉลองพระเกียรติให้กับท่านนะคะ ก็เป็นภาพ เหมือนจะเป็นงานวันสุดท้ายนะคะ ที่ท่านได้ออกงานนะคะ พอหลังจากนั้นไม่กี่วันนะคะ ในวันที่ สิบสอง มก เอ่อ สิบสอง ธันวาคมนะคะ ท่านก็ได้ขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์ในปีเดียวกันนะคะ ก็เป็นภาพนำมาให้ชมแทนความคิดถึงท่านนะคะ สำหรับใครที่รักและคิดถึงท่านผู้หญิงศรีรัตน์นะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าท่านก็คงจะมีความสุขในสิ่งที่ท่านอยู่และท่านเลือกที่จะปฏิบัตินะคะ ก็ด้วยความรำลึกและคิดถึงท่านนะคะ จากประชาชนคนหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเสมอไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขและสวัสดีเช่นกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ